ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเช้าของวันนี้ก็มาเจอกันกับลูกเณรอีกเช่นเคยของนะมายืนตรงนี้ญาติโยมแม่น้ำเห็นสระน้ำที่กำลังสวยๆอย่างนี้ก็ทำให้นึกถึงว่าชีวิตเราท่านทั้งหลายก็ควรเป็นแบบแม่น้ำสายธารแม่น้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถที่จะเป็นเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยกับแม่น้ำญาติโยมก็คือทำให้เราเห็นว่านะชีวิตเราต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างนะดูแม่น้ำโยมไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรเทลงไปนู่นนี่นั่นแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะคนเทสิ่งสกปรกสิ่งอะไรลงไปในแม่น้ำแต่ว่าแม่น้ำเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นอุปมาอุปไมยก็ขอให้เราคิดว่าเราท่านทั้งหลายก็ควรรับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าโยมคนด่าคนว่าคนนินทาคนตำหนิติชินเราในเรื่องต่างๆที่มันไม่ดีที่ทำให้เราต้องไม่สบายอกไม่สบายใจเราก็สามารถที่จะปรุงได้ญาติโยมสิ่งที่ดีๆเราก็เก็บมาเป็นประโยชน์ในชีวิตเอามาพัฒนาเอามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามีความสุขได้สิ่งที่ไม่ดีเราก็รับฟังได้ญาติโยมอย่างเช่นคนตำหนิคนติชินนินทาเราเราก็เอามาย้อนดูถามตัวใจเราเองว่า เป็นตามที่เขาว่าตามที่เขาพูดตามที่คนนู้นคนนี้พูดหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่เป็นจริงเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจญาติโยมยืนอยู่ที่แม่น้ำอย่างนี้ในยามเช้าๆอย่างนี้ก็ทำให้นึกถึงว่า ชีวิตเราก็ควรรับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรญาติโยมรับทั้งสิ่งดีรับและสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้ย้อนคิดถึงว่าชีวิตเราท่านทั้งหลายนะก็คือรับทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่สิ่งที่ดีๆเราก็เอามาเก็บใส่ประโยชน์สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรที่จะเก็บไปเป็นประโยชน์อย่างเช่นสิ่งที่ดีๆก็อย่างเช่น คนชมเราคนชอบเรายกย่องสรรเสริญหรือว่าคนที่ช่วยเหลือเรานะบางทีเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเป็นไข้เป็นโรคตับโรคไตมรณะเวงหรือเป็นคนที่เขาให้กำลังใจเราสิ่งเหล่านี้เราก็เก็บเป็นของขวัญเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตส่วนคนด่าคนว่าโยมพระพุทธองค์สอนว่าโรคประธรรม8มีราบเสื่อมราบมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาค้าเข้ากันไปทุกชีวิตก็มีขึ้นมีลงมีลำบากมีสบายไอ้สิ่งเหล่านี้ญาติโยมที่เขาด่าเราที่เขาตำหนิติชินเราต่างๆเราก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจนะเพราะหากว่าเราไปเก็บมาใส่ใจเราก็จะมีชีวิตที่ไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเรามัวแต่เอาเวลาเอานู่นเอานี่ไปสนใจกับท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเรามัวแต่เอาเวลาไปสนใจกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ไม่เป็นสาระมันก็จะทำให้ชีวิตเราย่ำอยู่กับที่หรือบางครั้งบางทีเรามีความทุกข์มีความลำบากมีความไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่แล้วยิ่งไปเจอในเรื่องที่คนด่าคนว่าคนกระทบนู่นนี่นั่นยิ่งทำให้เราไม่สบายอกไม่สบายใจท่านทั้งหลายเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรที่จะไปเก็บใส่ใจอะไรมากมายอะไรที่พอปล่อยได้อะไรที่พอวางได้เราก็ควรปล่อยควรวางบ้างธรรมะเช้านี้ขอเจริญพร